ในที่สุดครับคุณผู้ชม หลังจากที่เวลาผ่านไปแล้วเนี่ยห้าปีเต็มครับของการมาของระบบปาร์ตี้ ที่มาพร้อมกับพวก Online dating หรือพวกที่ทำ adult content ครับภายในเกม Meepcity ตอนนี้ครับคือระบบปาร์ตี้เนี่ยหายไปแล้วคุณผู้ชม yes <laughs> จริงๆมันต้องดีใจมากนะจริงๆอ่ะเพราะว่าปัญหาเนี่ยครับมันอยู่กับ Meepcity มา ห้า ปีเต็ม และอเล็กซ์นิวตันไม่เคยแก้เลย <laughs> ไม่เคยแก้สักครั้งเดียว ล่าสุดครับเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมทางด้านของอเล็กซ์นิวตันเนี่ยไม่ใช่อเล็กซ์นิวตันดิทาง Roblox ครับทำการสั่งยิงนะครับ Meepcity ต้องใช้ว่าเป็น under review หรือว่าประมาณว่าการตรวจสอบอยู่ เพราะว่าตัวเกม Meepcity ครับ ไปพบว่ามันมีพวก Slender Online Dating อะไรพวกเนี้ยเต็มเซิร์ฟเลยที่เป็นพวกแบบ สิบแปด บวกหรือว่าเป็นพวก Adult Content ซึ่งถ้าใครทราบดีครับ จากคลิปที่ผมเคยทำเนี่ยหรือว่าช่อง g ินโกแคทที่เคยทำเมื่อไหนเนี่ย คือมันมีเยอะมากคุณผู้ชมแล้วก็พวก Slender พวกที่ทำแบบ Adult Content นะครับ คนกดไลค์อะครับในเซิร์ฟอะเป็นล้านนะคุณผู้ชม เป็นล้านเนี่ยนะ เยอะมาก แล้วคนเนี่ยโอ้โห คือเล่นกันเต็มเลยครับ ในเกมของพวก Slender ที่มันก็มีชุดเปลือยอก แบบทำอะไรอนาจารทั้งหลายคือมันหนักมากนะครับคุณผู้ชม หลายคนมองว่าเฮ้ยไอ้ปัญหานี้เป็นปัญหาเล็กจริงไม่เล็กหรอกครับ มันหนักมากเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับ ในเกมอย่าง Meepcity เป็นเกมเด็กเล่น ซึ่งนะครับว่าปัญหาเนี้ยมันอยู่คู่กับ Roblox มาเนี่ยห้าปีเต็มแล้วอะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่เคยแก้เลยสักครั้งเดียว <laughs> คือมันก็นานนะกว่าจะแก้ได้โอ้โหงั้นเชื่อไหมคุณผู้ชมว่าไอการแก้ครั้งเนี้ยมีสาเหตุข้อเดียวคือ Kreekcraft แกทำคลิปเรื่องนี้ คือผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันมียูทูบเบอร์คนอื่นหรือเปล่านะครับที่ทำคลิปเรื่องของ Meepcity แต่ว่าหนึ่งในคนที่สามารถแก้ไขได้อะผมเชื่อว่าคือ Kreekcraft เพราะว่า Kreekcraft แกทำคลิปเรื่องนี้ครับไปนะคุณผู้ชมใน YouTube เพียงไม่กี่วันครับ Roblox ทำการเคลียร์เลยทันที โอ้โหแม่กูกราบ Kreekcraft เลย <laughs> จริงๆเนี่ยหลายคนชอบว่าเฮ้ย Kreekcraft แกยูทูบเบอร์ธรรมดาไม่ใช่เหรออิทธิพลไม่มีเนี่ยครับอิทธิพลแกมีจริงเนี่ยคือแกเล่นเกม Meepcity อ่ะบ่นเหมือนเดียวแหละโอ้โหหายเลย <laughs> หายเลย Meepcity คือระบบปาร์ตี้เนี่ยครับเปลี่ยนทันที ตอนแรกเนี่ยหลายคนมองว่าเฮ้ย Meepcity โดนแบนหรือเปล่า เพราะว่ามันขึ้นเป็น under review เหมือนตอนของปาริสเฮลตันที่โดนครับแบนไปนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมี free model เยอะ จนหลายคนเนี่ยแฮกเกมได้จนเกมโอ้โหมันมีพวกแบบว่า สิบแปด บวกก็พวกคำหยาบคำด่าหรือว่าแม้แต่พวกธงครับจากสวัสดิกะเต็มเลยในเซิร์ฟ ซึ่งนั่นนะครับเป็นประเด็นเลยที่โอ้โหอาจจะโดนกันหรือเปล่า แต่สุดท้ายครับไม่ใช่ครับเพราะว่าตัวเกมเนี้ยแค่โดนรีวิวครับเรื่องของปัญหาปาร์ตี้เฉยนะคุณผู้ชม ซึ่งทางด้านของเอสนิวตันครับคนสร้างเกมเนี่ยทำการลบนะครับระบบปาร์ตี้ทิ้งทันที คือมันก็ควรจะทำแล้วตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้วคุณผู้ชมแต่ไม่เคยทำและที่มันน่าขำครับคือทางเกเนโกแคทแก ตอกย้ำครับกับอเล็กซ์นิวตอนมากโดยการที่ส่งครับเป็นภาพครับที่แกเนี่ยเคยไปตอบคนนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่ทำการแบนพวก online dating ในเกมเขา เขาบอกว่าไอการดูแลเนี่ยไม่ใช่งานฉัน ฉันแค่สร้างเกมเฉยๆ report ให้ทาง Roblox เนี่ยจัดการไปสิ เอาจริงปัญหานี้เป็นปัญหาหนึ่งที่มันก็ไม่สามารถเคลียร์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับ แต่ว่าสุดท้ายนะครับปัญหาในเกมตัวเองเนี่ยคนเคลียร์คือเจ้าของเกมเนี่ยครับคุณผู้ชม และที่มันน่าคิดก็คือไอ้พวกนี้มันมีเยอะมากจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหญ่อะคุณผู้ชม เออคือการที่แกปล่อยเนี่ยคือมันหนักไปแล้วที่แกจะปล่อยนะแล้วแกก็อ้างว่าแกเนี่ยครับไม่มีแอดมินสคริปต์ทั้งที่เจเนี่ยครับแกก็มีอยู่นะครับในการที่สามารถแบนคนอื่นได้ อันนี้งงใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เออ เหมือนเป็นการตอบที่ก็ได้ว่าแหมย้อนแย้งมาก จริงๆ ต่อให้ไม่มีสคริปต์อะคุณผู้ชมทำการลบปาร์ตี้ออกก็จบสิ้นเรื่อง แต่แกไม่ทำครับ แกปล่อยมา ห้า ปีเต็ม คือส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าปาร์ตี้เนี่ยมันเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ต้องใช้ Robux ซื้อเนี่ยมั้ง มันเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ครับที่คุณต้องซื้อในหน้าของ Plus นะครับของตัวเกม Meepcity มา เพื่อสร้างปาร์ตี้ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันเสียตังค์คุณผู้ชมแล้วก็หลายคนเนี่ยซื้อมาเพื่อจัดปาร์ตี้ล้วนเลยโดยเฉพาะกับพวก Slender หรือพวกแบบว่าหาฟงหาแฟนพวกเนี้ยที่สร้างครับปาร์ตี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อหาผู้ชายหาผู้หญิงหาแฟนหาคนมาจีบ หรือหาคนมาเล่นสิบแปดบวก ซึ่งมันหนักมากนะคุณผู้ชมกับเรื่องนี้ คือผมก็ไม่เข้าใจว่าเอสนิวตอนไหนแกอยากได้เงินหรือเปล่านะครับ หรือแกมองว่าปัญหาเนี้เป็นปัญหาที่จิ๊บจอย หรือว่าเขามองว่าปัญหาเนี้ยเป็นความผิด player ไม่เกี่ยวกับคนสร้าง อืม แต่เรื่องเนี้ยมันชัดเจนว่า Roblox เนี่ยคือแกไม่ปล่อยนะครับหลังจากที่ประเด็นเนี้ยมันใหญ่ขึ้นมา จริงๆเรื่องเนี้ยเอาจริงนะกีนิโก้แคทครับแกบ่นเรื่องนี้มาประมาณสักหลายปีแล้วนะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นเลยกับปัญหาของการแก้ คือส่วนหนึ่งเพราะว่าช่องใหญ่ๆครับไม่เคยเอาเรื่องนี้มาพูดกันอย่างเช่นช่องอย่างโคเนโกะคิทเทนที่แกเนี่ยเอาจริงนะ คนที่มีอิทธิพลในการเคลียร์ดราม่าเนี่ยครับหรือเคลียร์ปัญหากับ Roblox ในส่วนใหญ่นะครับมีสองคน คนแรกครับ Kreekcraft คือแกทำคลิปไปพูดปุ๊บมันเคลียร์ปั๊บนะครับหรืออีกคนนึงคือโคเนโกะส่วนตัวผมมองว่าโคเนโกะเนี่ยแกเป็นคนที่สามารถเคลียร์ปัญหาได้นะครับเพราะถ้าแกพูดเรื่องนี้ปุ๊บปัญหาหายปั๊บเลยนะ นั่นแหละคุณผู้ชม การที่ทางด้านของกินโกแคทเนี่ยมาพูดเนี่ยทำให้ปัญหาพวกนี้มันไม่หายไปครับ คือมันก็เป็นเหมือนเดิมอ่ะคุณผู้ชมมันเป็นปัญหาที่ มันไม่ได้ใหญ่มากอ่ะ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า Kreekcraft ครับแกเป็นคนที่ทำคลิปแล้วคนดูเยอะ แล้วพอมีคลิปแบบนี้ปล่อยไปเนี่ยทางด้านของ Roblox ครับแกก็กลัวว่าจะมีปัญหา แกเลยเคลียร์ครับ เหมือนโดน Star Creator ตบหน้าซะเองอ่ะคุณผู้ชม เอาจริงๆปัญหาเนี้ยมันอยู่ที่หน้าของ Meepcity เป็นหลักนะครับ ซึ่งคนสร้าง Meepcity เนี่ยคือแกก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วทำการปล่อยอย่างเดียวเลยสุดท้ายก็บอกแกก็ลงดาบนะครับกับ Meepcity ถามว่าปัญหานี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไหมกับเกมอย่าง Da Hood หรือ Brookhaven หรือ Royale High ล่าสุดที่ปัญหาก็น่าจะหนักกว่า Meepcity เชื่อว่าน่าจะมีโอกาสที่เกิดขึ้นได้ครับ ถ้ามันมีคนใหญ่คนโตครับไปเจอเรื่องนี้กัน อย่างเช่น Kreekcraft อะครับคุณผู้ชมที่ไปเจอ Meepcity มาอย่างเงี้ยเป็นต้น คือส่วนหนึ่งต้องเข้าใจว่าทางด้านของปัญหาพวกนี้มันจะไม่แดงครับ ถ้ายูทูบเบอร์ใหญ่ไม่ไปค้นเจอ ถ้าไปค้นเจอปุ๊บปัญหามันแดงขึ้นมาสุดท้ายก็บอกก็เคลียร์ครับเพราะว่ามันเป็นปัญหาหนึ่งที่เขาเนี่ยเหมือนโดนเผาอยู่เขาต้องทำการเคลียร์ออกไม่งั้นเนี่ยคือเขาซวยครับคุณผู้ชม คือในกรณีของ Meepcity ผมมองว่ามันเป็นกรณีที่ใหญ่นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยคือตัวเกมเนี่ย มันอำนวยครับให้ player เนี่ยสามารถทำแบบนี้กันได้ กลายเป็นว่าเป็นซ่องดีนะครับที่หลายคนเนี่ยสามารถทำหาผัวหาเมียได้ในขณะที่เกมอย่าง Da Hood กับ Brookhaven เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเป็นปัญหาของ player ล้วนซึ่งไม่เกี่ยวกับเกมที่ผมมองนะ เลยคิดว่าน่าจะไม่เกี่ยวข้องกับทางด้านของสองเกมนี้แน่นอนไม่น่าโดนแต่ว่าในกรณีของ Royale High เนี่ยอาจจะโดนเพราะว่า Royale High เนี่ยคือแก มันเป็นโมเดลทั้งตัวคุณผู้ชม มันเป็นตัวที่ชุดอะมันไม่ใช่ตัวนั่งของพวก player อะมีชุดเป็นส่วนประกอบด้วยคุณผู้ชมโดยการที่ทำแบบผิดกฎหรือแต่งตัวโป๊ ซึ่งนะครับว่ามันแหกกฎ Roblox ชัดเจนมาก นั่นแหละประเด็นเลยผมกลัวว่า Royale High เนี่ยอาจจะโดนต่อไปนะครับแต่ว่าอย่างมากก็เพียงแค่ under review แล้วก็ปล่อยเกมมาได้เหมือนเดิม นะ ไม่น่าจะโดนหนักมากเพราะสองเกมเนี้ย คือมันเกมใหญ่นะครับ Meepcity เนี่ยก็อย่างที่คุณเห็นนะครับว่าเกมเนี้ยมันแค่โดนแป๊บเดียวก็กลับมาเหมือนเดิมละ เพราะตัวเกมเป็นตัวเกมที่สร้างชื่อเสียงให้กับ Roblox มาเมื่อหลายปีก่อนแล้วก็เป็นตัวเกมที่เรียกว่าชูโรงมานานนะครับคุณผู้ชม เลยไม่โดนแบน คือมันก็ไม่มีปัญหาหรอกครับถ้าคนสร้างแกยอมทำตั้งแต่แรกนะ เออ ส่วนใหญ่นะครับที่เขาไม่แก้กันเนี่ยเป็นเพราะว่าเรื่องเงินทองเนี่ยมั้งเป็นปัญหาใหญ่เลยที่พวกเขาเนี่ยไม่แก้กัน ทุกครั้งเลยหลายปัญหาครับที่คุณเห็นทางด้านของพวก YouTube หรือทางด้านของพวกเกมต่างๆใน Roblox เนี่ยปัญหาเดียวครับคือเรื่องเงินทองที่เขาเนี่ยจะไม่ยอมปล่อยกัน นั่นแหละคุณผู้ชม อันนี้ผมพูดตามจริงเลยนะถ้าหลายคนที่ปัญหาเอ้ยไอ้นี่มีปัญหาไอ้นู่นไอ้นี่ก็เรื่องเงินทองเนี่ยครับคุณผู้ชม เงินทองใครอยากได้ก็ได้กันหมดอะวิธีพวกเนี้ยเออแต่พอโดนลงดาบขึ้นมาก็ซวยครับพวกเขานะเรื่องนี้ สำหรับพีนี้นะครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะคุณผู้ชมใครชื่นชอบพีนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคุณผู้ชมสำหรับพีนี้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ